กราบสวัสดีครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามา DIY เครื่องมือจากเศษเหล็กเหล่านี้กันดีกว่าครับโดยวัสดุชิ้นแรกเนี่ยผมก็จะใช้เป็นเหล็กแผ่นนะครับตัวนี้จะมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ1นิ้วครับมีความหนาประมาณ4มิลลิเมตรนะครับเราก็จะนำเจ้าเหล็กแผ่นตัวนี้เนี่ยไปตัดให้มีความยาวอยู่ที่ประมาณ2นิ้วกันก่อนเลยครับ สำหรับเหล็กแผ่นตัวนี้ของผมเนี่ยก็จะมีรูอยู่แล้วนะครับซึ่งรูเนี่ยจะเป็นรูขนาด10มิลลิเมตรครับและผมก็จะใช้เป็นน็อตตัวผู้ขนาด9มิลลิเมตรนะครับความยาวประมาณ4นิ้วครับเราจะนำน็อตตัวนี้เนี่ยมาใส่เอาไว้ในรูครับแล้วก็เชื่อมติดเอาไว้กับเหล็กแผ่นนะครับเราจะเชื่อมติดเอาไว้ในลักษณะแบบนี้ครับ หลังจากที่เราทำในขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในคราวนี้เนี่ยผมก็จะเพิ่มความแข็งแรงสักนิดนึงครับโดยที่ผมจะใช้เป็นเหล็กแผ่นนะครับขนาดประมาณ1นิ้วความหนาประมาณ3มิลลิเมตรครับผมจะเอามาเชื่อมติดเอาไว้ด้านบนในลักษณะแบบนี้นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของเหล็กแผ่นด้านบนเนี่ยอาจจะดูเกะกะไปสักนิดนึงครับผมก็เลยจะไปตัดแต่งเหล็กแผ่นด้านบนนะครับให้เป็นมุมทะแยงในลักษณะแบบนี้ครับ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งขั้นตอนแล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมจะใช้เป็นน็อตตัวเมียขนาด9มิลลิเมตรครับซึ่งน็อตตัวนี้เนี่ยผมได้เจาะรูเอาเกลียวออกไปแล้วนะครับเราจะสามารถใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยครับแล้วก็จะใช้น็อตตัวเมียขนาด9มิลลิเมตรตัวยาวๆแบบนี้อีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีเกลียวปกติครับสามารถใส่ได้เหมือนน็อตปกติเลยนะครับแล้วก็จะใช้น็อตตัวเมียอีกหนึ่งตัวครับที่ผมได้เจาะรูลบเกลียวไปแล้วนะครับใส่เข้าไปด้านล่างแบบนี้อีกตัวนึงครับ แล้วก็จะใช้เป็นเหล็กป้องอ้อยหรือว่าเหล็กข้ออ้อยนะครับมาเชื่อมติดเอาไว้กับน็อตตัวเมียของเราแบบนี้ครับซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยผมจะเชื่อมติดเฉพาะน็อตตัวเมียตัวสั้นนะครับด้านบนกับด้านล่างเท่านั้นครับน็อตตัวเมียตัวยาวเนี่ยเราจะไม่เชื่อมนะครับ พอเราทำในขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับในส่วนของปากด้านบนเนี่ยขึ้นหรือว่าลงได้แล้วครับแต่ว่าเจ้าปากด้านบนเนี่ยยังสามารถหมุนได้รอบตัวแบบนี้เลยครับ ผมก็เลยจะใช้เป็นเหล็กเส้นขนาด6มิลลิเมตรนะครับกับน็อตตัวเมียอีกตัวหนึ่งครับที่เราสามารถใส่เหล็กเส้นเข้าไปด้านในแบบนี้ได้ครับ ผมก็จะนำเจ้าเหล็กเส้นตัวนี้เนี่ยมาเชื่อมติดเอาไว้กับปากด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็จะเชื่อมน็อตตัวเมียตัวนี้เนี่ยติดเอาไว้กับน็อตตัวเมียตัวสั้นครับแล้วก็ตัดความยาวของเหล็กเส้นเนี่ยให้เท่ากับความยาวของน็อตตัวผู้ครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในตอนนี้เนี่ยเราสามารถจะปรับในส่วนของปากด้านบนขึ้นลงได้โดยที่ไม่หมุนแล้วครับ และในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยผมจะใช้เป็นเหล็กแผ่นที่เหลือจากตอนต้นนะครับ มาเชื่อมติดเอาไว้กับเหล็กป้องอ้อยหรือว่าเหล็กข้ออ้อยตรงนี้ครับ เพื่อทำเป็นปากในส่วนด้านล่างให้เราครับ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเครื่องมือที่เราทำขึ้นมาเองครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็อาจจะไม่สวยหรือว่าดีเหมือนกับของที่ซื้อมานะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเราสามารถทำขึ้นเองได้จากเศษเหล็กที่เรามีครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ชอบในงาน DIY นะครับ การที่เราทำอะไรขึ้นมาเองเนี่ยก็จะมีความสุขแล้วก็สนุกกับสิ่งที่เราทำครับ ก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวิธีในการใช้งานแล้วก็สาธิตการใช้งานกันเลยดีกว่าครับ สำหรับในการใช้งานเนี่ยก็จะคล้ายๆกับพวกประแจเลื่อนหรือว่าประแจคอม้าอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ